สาวพรค่ะ
<laughs> สาวพรสิมาล่ำพูดไทยบอกครับ
โอ้ย สาวพรไทยแลนด์
วันนี้ผมมาเจอสาวพรที่อุบลนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เราก็แยกกันเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับตัวเองไปที่ไหน
ค่ะ เขาไปศรีสะเกษ
พี่แอนไปศรีสะเกษนะครับส่วนผมก็ไปบ้านซัมสูงนะครับ
ซ้ำสูง
ไปซัมสูง
ศิริชัยหวังนั่น
ศิริชัยหวัง แจ็คสันหวังรอบอ
รอ
มีเสน่ห์ไหม
มาก
ชวนลงไหลไหม
ว้าวที่สุด ชอบชุดนี้น้องแอนอ๋อค่ะ
ถ้าแจ็คสันหวังเดินมาแล้วบอกว่า แอบชอบแอนอรดีอยู่แอนแล้วพี่อยู่ตรงนั้นจะทำไง
ขออนุญาตเขิน ขออนุญาตเขินแล้วก็ ขออนุญาตเขินแล้วก็ เสียดายมากๆเลยหนูมีแฟนแล้วค่ะ หนูเป็นคนรักเดียวใจเดียว
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่แบบ สายจอบทั้งหลายนะครับ
มันเป็นเรื่องธรรมดาของ การเป็นแฟนกันค่ะมันก็มีธรรมดานะคะมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
ก็ธรรมดาโพดอย่าธรรมดาบ่อยนะครับ
เอา
ขอทราบบทลงโทษเนี่ย บทลงโทษผมก็คือผมก็ไม่คุยด้วยเหมือนกันครับ ผมก็นั่งอยู่เฉยๆแล้วเขาก็มาคุยกับผมก่อน เขาก็มาบอกว่าหนูขอโทษ
บอสเคยได้ยินคำนี้ไหมอะไรก็แพงทุกอย่างแต่เมียถูกเสมอ
คือรักแล้วรักเลยยังไงก็รักแบบไหนก็รักเกิดอะไรขึ้นก็รักผมเครียดจริงๆเขาก็งอคือเขาครับแม่นบอก เคยง้อพี่ไหมนี่
ง้อ
เคยแบบ เคย แบบกลัวพี่จะ อะไรไหม
หนูก็เขาหนูบินมาง้อพี่อยู่ไง
เออใช่เขาเคยบินมางอผมอยู่ขอนแก่นเนี่ยครับ
บินมาง้อพี่อยู่ไง
แต่ว่าอยู่บนเวทีวันนี้ผมมาร้องเพลงกับแฟนครับ
แต่พอไล่ขิง คะ
นะ
สาวพรข้ามอุบลมาค่ะ
เมื่อวานนี้สาวพรมาครับแล้ววันนี้สาวพรมาถึงอุบลแต่มาเจอบอยศิริชัยแล้วสาวพรโดนลงโทษก็เลย กลับประเทศ
คิดดีไม่ได้เลย อะไร
ลงโทษแบบไหน
ค่ะ
ผมก็ไหว้สาวพร3 ครั้งครับ
สาวพร ขอโทษ
สรุปใครโดนลงโทษครับ
สรุปแล้ว โอเคตามนั้นแหละนะคะ
ขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะครับพี่บอยบอกให้หยุดไลฟ์แล้ว